มาทำกล้วยห่มผ้าแบบหวานหอมนุ่มหนุบหนับกรุบกรับอร่อยอร่อยกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของน้ำตาลโตนด น้ำมะนาว และน้ำสะอาดค่ะ โดยกวางจะใช้น้ำตาลโตนดของตาลไทย สองร้อยห้าสิบ กรัมใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยน้ำสะอาด และน้ำมะนาว ตั้งไฟคนๆให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายแล้วจะปล่อยให้เดือดอีกประมาณ สิบ นาทีค่ะ ครบเวลาปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลย และจะขูดมะพร้าวทึนทึกให้เป็นเส้นๆไว้ ของกวางได้ สองร้อย กรัม และจะโรยเกลือป่นใส่ลงไป คลุกๆผสมให้เข้ากัน และเอาใส่ลังถึงไว้ค่ะ ได้แล้วจะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ สิบ นาทีนะคะ มะพร้าวที่นึ่งไว้ครบเวลาเอาลงใส่ถาดพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ จากนั้นจะใช้เป็นใบเตยหั่นชิ้นใส่โถปั่นไว้ ตามด้วยน้ำสะอาด และจะปั่นให้ละเอียด เทกรองผ่านกระชอนเอาแต่น้ำไว้ค่ะ และจะมาเตรียมในส่วนของแป้งข้าวเหนียว แป้งมันสำปะหลัง เกลือป่น น้ำตาลทราย น้ำสะอาด และน้ำใบเตยค่ะ โดยจะแป้งข้าวเหนียวใส่ชามผสมไว้ ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง เกลือป่น และน้ำตาลทราย คนๆให้เข้ากันสักหน่อย และจะใส่น้ำสะอาดลงไป ตามด้วยน้ำใบเตย ค่อยๆทยอยใส่นะคะ คนๆให้เข้ากัน และจะใส่น้ำใบเตยที่เหลือลงไปให้หมดเลย พอเข้ากันดีก็ใช้ได้เลยค่ะ และควรจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุก หรือจะใช้เป็นกล้วยพันธุ์อื่นๆ ตามที่ต้องการก็ได้เลยค่ะ ปอกเปลือกกล้วยใส่ในแป้งเลย และคลุกให้ติดแป้งทั่วๆนะคะ ระหว่างนี้ก็จะตั้งน้ำใส่ใบเตยต้มให้เดือด พอมีกลิ่นหอมๆของใบเตย เอาใบเตยออกทิ้งได้เลยค่ะ และจะเอาขนมลงต้มเลย ของกวางจะปล่อยต้มทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ถ้าขนมสุกเขาจะลอยๆขึ้นมาเองค่ะ พอขนมสุกลอยก็ใช้ได้เลยค่ะ ช้อนขึ้นเอาวางบนมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ และจับคลุกให้ติดมะพร้าวทั่วๆเลยนะคะ ของกวางจะได้หน้าตาประมาณนี้ ตัดแบ่งเป็นชิ้นๆอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยค่ะ จะได้ขนมหอมหวานหนึบหนับกรุบกรับอร่อยๆเลย ราดด้วยน้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้ น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วกวางขออีโมจิรูปกล้วยคนละหนึ่งอันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย